สวัสดีทุกคน ขณะนี้เราอยู่ที่หน้าวัดโคกแจงเนาะ ตำบลวัดโคก อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ลองไปดูว่า เราพา มาดูมาชมอะไรทุกคน นี่คือถนน ถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ถ้าตรงไปก็คือไปทางโน้นเนี่ย ไปทางจังหวัดนครสวรรค์ ไปทางทิศเหนือ ริมถนนด้านซ้ายก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ฝั่งโน้นเป็นเกาะเทโพนะทุกคน เป็นเกาะเทโพ เราเคยขับรถพาทุกคนไปเที่ยวอยู่แล้ว ทางเหนือขึ้นไปก็คือไปต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านนี้ไปก็คือไปทางเขื่อนเจ้าพระยา เข้าตัวอำเภอมโนรมนะ ทุกคนไป ไปดูสิ โอ้ นี่ต้นไม้สวยงาม ต้นไทร ไทรล่อไทรไม่รู้ว่าใคร ล่อใครอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> จำ จำเพลงไม่ได้ละ สมัยเป็นลูกเสือ นี่เดี๋ยวสิ คุยสักหน่อยนะ นี่ก็เป็นถิ่นเก่าของเรา เพราะ จะไป ศิลาดาน ไปตำบลท่าฉนวน ไปวัดใหญ่อะ ที่เราเคยเป็นลูกศิษย์วัดอะ นี่เห็นไหมพิธีอะไร เดี๋ยวจะพาไปดู ยังไม่ให้ดูหรอก ดูร้านค้าก่อน ของกินของขายก็ก็ปกติอะทุกคน เป็นปกติ เป็นวันมหากฐินนะทุกคน เข้าไปในวัดหน่อย เข้าไปในบริเวณวัดหน่อย เดี๋ยวนี้เขาจะมีอย่างนี้ทุกคน มีไฟประดับเนาะ ศาลา ใหญ่โตมโหระทึก เป็นวันมหากฐิน เข้าใจว่าเป็นกฐินสามัคคีทุกคน
โล
เราก็
ครับ ใครที่รับ
จะได้ทำบุญกฐิน
กระแป๋งพระป่าไปนะครับตอนนี้ก็มาได้นะครับมีพระรับพระป่าอยู่นะครับ
เป็นวัดที่สอง อ๋อพระป่าทุกคน พระป่าหรือกฐินนะ
ท่านที่รับซองที่รับกระแป๋งพระป่าไปเชิญได้เลยนะครับ ครับ มาเรียกแม่มาเลย
เป็นอดีตเจ้าวาดนะทุกคน
ที่บ้านก็
ได้สอบถามแล้วทุกคน วันนี้เป็น วันพระป่านะ วันที่เก้าเนี่ยถึงจะเป็นวันกฐิน ข้างหน้าทุกคน สองเทพบุตรสุดที่รัก วันนี้ถ้า พระพิรุณนะ ท่านหยุดทำหน้าที่ท่านพักผ่อน เดี๋ยวก็จะพาทุกคนมาดูอีกทีนึงกำลังตั้งเวทีสองเทพบุตรสุดที่รักนะทุกคน เมื่อทุกคนได้ชม ได้ดู ทาง อี พี หนึ่งนะ ช่องกินเที่ยวทำสวนไร่นาแล้วเนี่ยก็ยังมาทันนะทุกคนนะ
ครับวันนี้อย่าลืมมาดูลิเกนะครับมาปิดทองหลวงพ่อลำพึงกันนะครับพรุ่งคืนนี้นะครับ
เขากำลัง กำลังติดตั้ง
วันนี้เรามีลิเกให้ดูนะครับ
เออ
ท่านใดที่อยู่ที่บ้านนะครับคืนนี้มาดูลิเกมาปิดทองหลวงพ่อลำพึงกันนะครับมาทอดพระป่ากันนะครับ
เออดูระบบเสียงเขา เขาทันสมัย รู้สึกเขาจะใช้จอดิจิตอลด้วยเป็นฉาก
ท่านที่อยู่ที่บ้านได้ยินเสียงนี้เชิญนะครับตอนนี้ที่ใครได้รับกระแป๋งพระป่าของเราไปเชิญได้เลยนะครับ
นะ ก็มีระบบ
ตอนนี้เรากำลังรับพระป่าอยู่นะครับ
ผสมเสียงระบบมิกซ์เสียง อยู่ด้านข้างๆเนาะ ทุกคน และด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นอะไร เป็น ดนตรี <laughs> สมัยก่อนเขาเรียก
มาเที่ยวทำบุญนะครับปิดทองหลวงพ่อลำพึงนะครับตอนนี้เป็นงานประจำปีของวัดโคกแจนะครับ
นาตะดนตรีนะ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของเครื่องดนตรีไทยใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นด้านหลังนะทุกคน ด้านหลังซึ่งเป็นที่พักผ่อนเป็นที่แต่งตัวของ นักแสดง อยู่ตรงนี้ แล้วก็ออกไปตรงนั้น ออกไปหน้าเวที คืนนี้ถ้าฝนไม่ตก เชื่อว่าฝนคงไม่ตกก็จะพามาดู นี่คือที่ตั้ง นักแสดงยังไม่มานะทุกคน <laughs> ถ้านักแสดงมาเราก็จะไม่เข้ามาถ่ายแล้วเพราะว่าต้องให้ความเป็นส่วนตัวต่อนักแสดงเขา เขาออกงานกันน่าจะทุกคืนนะนะ เมื่อมาถึงแล้วก็อยากจะมีความเป็นส่วนตัวเป็นส่วนตัวทุกคน ถ้าเกิดว่าต้องระมัดระวัง ภาพลักษณ์ที่ออกกล้องนะ ก็จะทำให้เขาไม่สบาย ไม่สบายใจ ทุกคนก็ต้องมีการ ปล่อยตัวตามสบายบ้างนะนะ นี่คือด้านหลังทุกคน แล้วเราก็ขึ้นมาด้านหลังเวทีเลยทุกคน <laughs> ขึ้นมานี่ก็คือขออนุญาตกันแล้วนะทุกคนเออเนี่ย นี่กำลังติดตั้งกันทุกคนนะ นี่คือที่ตั้งบูชาพ่อแก่ทุกคน บูชาพ่อแก่ พ่อแก่เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อุ้มชู วงการ นาฏดนตรีนะหรือลิเกทุกคน นี่แท่นนั่ง ดู เป็นไงเป็นไงไหมลำป้อเลยไหม เวลาออกลิเกเขาจะออกอย่าง ออกมาแล้วก็มาออกเวลาจะออกฉากทำการแสดงด้านหน้าก็จะมาออกตรงนี้ทุกคนเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยเนี่ย พอออกแล้วก็นี่ไงทุกคนเห็นไหมเจ๋งป่ะเจ๋งป่ะเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ลำ สมัยเด็กๆเราเคยฝึกโขนโขนเนี่ยทุกคน เข้ามาด้านหลังอีกทีหนึ่ง การทำงานของผู้อยู่เบื้องหลัง ลิเกคณะสองเทพบุตรสุดที่รักนะทุกคนนะ นั่นคือตลาด ตลาดหน้างานนะหน้าวัด ติดอยู่กับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทุกคน ปลายฝนต้นหนาวนะทุกคนนะวันนี้เป็นงานพระป่า วันที่เก้าก็จะเป็นกฐินนะทุกคน ทำบุญพระป่ากันก่อน เข้าใจว่าเต็นท์เต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ตั้ง mix เสียงนะทุกคน เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูข้างๆลำโพงนั้นน่าจะเป็น amplifier ที่ใช้สำหรับ ชุดเครื่องเสียงด้านซ้ายแล้วก็ amplifier ที่ใช้กับเครื่องเสียงชุดด้านขวานะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นเต็นท์เต็นท์ mix นะถ้าเข้าใจไม่ผิดอ่ะ การ control เสียงแล้วก็ผสมเสียงนะทุกคน มีความสำคัญมาก mix เนี่ย คนผสมเสียงเนี่ย เคยไปดูหน้าเวทีการร้องการเล่นดนตรีนะ mix ไม่ดีก็คือเสียงนักร้องจมไปเลยทุกคน จมไปเลย ดนตรีกลบหมดหรือว่าถ้า mix ชอบเบสเบสก็จะกลบทั้งเสียงนักร้องกลบทั้งเสียงดนตรีอื่นๆเลยทุกคน เพราะฉะนั้น mix เนี่ยสำคัญมาก หรือแม้แต่อยู่หน้าเวทีบนเวทีเนี่ยทุกคน ถ้าตัวมอนิเตอร์หรือ feedback เสียงเข้าไปหานักร้องได้ไม่ดีเนี่ยนักร้องที่อยู่หน้าเวทีเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะทุก ทุกคน เพราะฉะนั้น เครื่องมอนิเตอร์เสียงที่ feedback เสียงเข้าหานักร้องที่อยู่หน้าเวทีเนี่ย เป็นตัวสำคัญมากเพราะว่าถ้านักร้องไม่ได้ยินเสียงตัวเองเนี่ยจะควบคุมเสียง การออกเสียงของตัวเองไม่ได้อาจจะผิดหลงคีย์ด้วยซ้ำทุกคน แต่สำหรับเรา เราก็จะมีวิธีที่ช่วยเหลือตัวเอง นะ ช่วยเหลือตัวเองที่สามารถฟังเสียงของตัวเองเวลากระจายออกหน้าเวทีได้ มีโอกาสจะเล่าสู่กันฟังว่าทำยังไง
ให้หน่อย นะครับผมก็ไม่มีเวลา
ทุกคน เราทำบุญพระป่าแล้วนะ
อยากให้ผมพูดแต่ก็ผมก็ขายของด้วย
อนุโมอนุโมทนาบุญมายังทุกคนนะ
นะครับ ครับ เคยเราเคยอยู่วัดเราเป็นเด็กวัดโคก
สาธุสาธุสาธุ
นะครับ เคยอยู่ที่นี่นะครับพระป่า
เราหยอดตู้เลยนะทุกคน
นะครับมาที่กองบริการนะครับตอนนี้หลวงพี่ยังนั่งรอท่านอยู่นะครับคนกองการก็ยังนั่งมั่งนอนมั่ง
เอาละทุกคน ถ้าฝนไม่ตก คืนนี้จะพาทุกคนมาชม
แต่คนนี้คงนั่งไม่ไหวนะ
สองเทพบุตรสุดที่รักนะ
นอน นะครับอยู่มานาน
อ่า
นะครับอยู่มานานแล้วคนนี้
อีพีหนึ่งนี้เป็นอีพี
นะครับ อยู่มานานจัด
มาดูบรรยากาศ
ใกล้แล้วนะใกล้ใกล้ถึงฝั่งแล้ว
ในการตั้งเวที แล้วก็พาทุกคนมาทำบุญนะ
นะครับตอนนี้ใกล้จะถึงฝั่งแล้วนั่งไม่ไหวเลยต้องนอน
อีพีนี้จบก่อน
นะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุข
นะพูดกันเท้าย้อแย่กันไป
สุขภาพแข็งแรงโอกาสหน้าพบกันใหม่
เมื่อก่อนผมเคยอยู่ที่นี่นะเป็นเด็กวัดนะครับเด็กวัดโคกตอนหลวงพ่ออาจอยู่นะครับเป็นเด็กวัดที่นี่และเรียนที่นี่และเรียนไม่จบด้วย
บ๊ายบายสวัสดีครับ